สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับ น้องเจ๋งเป้งบรรณทัศน์นะคะ มาในชุดสีแดงสดใสนะคะร้องเพลงได้ไพเราะมาก นักร้องลูกทุ่งเน็ตไอดอลนะคะ ยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเจ๋งเป้งด้วยนะคะ ไปแสดงที่ไหน ไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เชียร์เสียงที่หกน้ำเด้อ เฝ้าคิดถึงคิดถึงเธอขอโทรหาเธอได้ไหมดูแลให้เหลือหัวใจที่ไว้ใกล้เธอก็ตามรับตาให้มันเจ็บเศร้าเดินสายยังเป็นสู่ปอยใจร้อยขึ้นหัวใจร้อนโอ้เนี่ยมารอ มารอจะต้องมารอตรงไหนอยากให้ใจร้อยก็มาทำเกินที่ถึงนะเกิดผู้สาวเอ้ยคิดว่าเหลือเกินผู้สาวเอ้ย ขอเสียงคนโสดหน่อย ขอบคุณอะไรครับ